แดดมันส่องไม่ถึงไงหนอนมันมาแอบกินอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะห่อให้พี่ไหม
อ๋อ ครับผม
เออมันจะห่อให้ยายไหมยายต้องมาเลาะใบที่มันอันนั้นออก ให้ใบมันให้แดดมันส่องถึงข้างล่างน่ะ
คือตอนนี้เราเจอปัญหาคือถี่เกินไป
ที่เกินไป
พอถี่เกินไปปุ๊บนี่
เออ
อย่างนี้เลย
มันเน่าเออ
แมลงเข้ามาเจาะที่ใบได้
เออพวกกระหลำห่อเงี้ย
ครับผม
ถ้าใครไม่รู้นะอยากได้เยอะๆเหมือนยายนะสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย ต้องปลูกห่างๆแบบนั้น
อ๋อ นี่
ขายทิ้งหมดเลย
กี่ตัวครับคุณป้า
ห้าตัว
ห้าตัว
ใช่
สอบถามนิดนึง ได้เงินเท่าไหร่
ห้าตัวเหรอเดี๋ยวนะอันนั้นหมื่นเจ็ดกับหมื่นเอ็ดได้สองหมื่นแปดตลกไหม
สฮะ
ห้าตัวได้สองหมื่นแปด
ขายวัวห้าตัวได้เงินสองหมื่นแปดพันบาท
ใช่
ตัวเมียกี่ตัวครับ
ตัวตัวเมียมีแม่มันสองตัวแล้วก็ลูกมันสาม
ครับผม
ไอ้ลูก
อืม
แล้วมะเขือเนี่ยอย่าปลูกที่เดิมๆนะ
ทำไมล่ะครับ
มันจะเป็นอาการนอกใบ
อ๋อมีอย่างนั้นด้วย
ใช่มันจะเป็นเชื้อรามันชอบอยู่ใต้ใต้ใต้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนที่ปลูกเรื่อยๆไอ้ตัว
อ๋อ
ไอ้ตัวเนี้ยน่ะมันเป็นต้นเดิมนะเห็นไหมมันจะเป็นโรคเนี่ยเนี่ยต้นเดิม
ครับผม
ต้นปีที่แล้วยายไม่ได้ไม่ได้ถอนทิ้งใช่ไหม
อ่า
ยายทิ้งไว้ดูสักปีนี้ว่าจะทิ้งไว้ดูมันจะเป็นยังไงผลสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
คือ
เพลี้ยหนอน
ครับผม แล้วก็น็อกใบ
โรค นอกใบ
อ๋อ
ใบมันจะออกหงิกๆแต่อันนี้ปลูกที่ใหม่ที่ใหม่ไม่ได้ปลูกที่เดิม
ครับผม ครับผม มีน่าล่ะเกษตรเขาถึงให้ทำหมุนเวียนเนาะ
ใช่
อย่าปลูกอะไรซ้ำๆซากๆเนาะ
<laughs> อย่าปลูกซ้ำที่เดิม
อ๋อ สวัสดีครับคุณป้า ที่นี่ที่ไหนครับ
สวัสดีจ้ะ บ้านดูตำบลประดู่
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ตรีวิรินทร์
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงนะครับ ประโยชน์ของการเลี้ยงวัว แล้วก็แนวคิดดีๆเกี่ยวกับการปลูกผักครับ ไปชมกันครับ ตอนนี้คุณป้ากำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
กำลังปลูกคะน้านี่
คะน้าบ้านเรานี่แหละครับ
คะน้าบ้าน
อืม วิธีการปลูกผักนี่ เราจะเริ่มต้นยังไงก่อนครับ อันดับแรกนี่
อ๋อเริ่มต้นเหรอเตรียมแปลงไว้ก่อน
ครับผม เตรียมแปลง
อ่าขุดดินเตรียมแปลงไว้ก่อน
ครับผม
สักสองอาทิตย์น่ะตากดินให้มันแห้งก่อน
ครับ ทำไมต้องตากดินให้แห้งครับ
ป้องกันเชื้อราป้องกันเชื้อราเออให้ดินมันแห้งก่อน
ครับผม
แล้วก็พรวนดินให้ร่วนร่วนเวลาดินมันร่วนแล้วเวลาเราปลูกผักรากมันจะไปได้ดี
อ๋อ ไม่ใช่สับๆแล้วก็
เออ
ฝังเลยเนาะ
ไม่ใช่
อย่างนั้นไม่ดีใช่ไหมครับ <laughs>
<coughs> ไม่ดี ปลูกผักกินใบเนี่ยต้องพรวนดินบ่อยๆมันคือรากมันหากินได้ไกลไงถ้าเราไม่พรวนดินเนี่ยเวลาเรารดน้ำหรือใส่ปุ๋ยมันดินปุ๋ยมันก็จะลอยไปตามน้ำเออเราต้องพรวนดินบ่อย
ทำไมเหรอครับป้า อืม ครับผม
ๆถ้าแต่ว่าพวกผักเนี่ย จะไม่ให้ปุ๋ยอันนั้นหรอกจะไม่ให้ปุ๋ยเม็ดหรอกให้ปุ๋ยทางใบดีกว่า
ให้ปุ๋ยทางใบ
อ่าฉีดอะพ่นอะ
อ๋อ
ถ้าปุ๋ยถ้าปุ๋ยเนี่ย ถ้าเราปลูกเนี้ยนะถ้าให้ปุ๋ยเมล็ดนะ เม็ดมันจะโดนใบนะ
อืม
ตาย
ครับผม
ถ้าเราฉีดปุ๋ยทางใบนะมันจะฉีดพวกฮอร์โมนเนี้ย เราไม่ต้องใส่เยอะ
ครับผม
ใส่นิดเดียวใส่ฮอร์โมนนิดเดียวแล้วก็ฉีด
ใช้ปุ๋ยทางใบ
เออใช้ปุ๋ยทางใบ
ปุ๋ยทางใบนี่คือปุ๋ยประเภทไหนครับป้า
ปุ๋ยปุ๋ยน้ำอ่ะ
ที่เราทำเองเหรอ
ไม่ใช่ ทำเองก็ได้ทำถ้าอยากให้มันได้ผลเร็วกว่าพวกฮอร์โมนน้ำน่ะ
ครับผม
ที่เขาขายเป็นขวดน่ะ
อ๋อ
อืม
แบบนั้นดีกว่า
ดีกว่า
ครับผม
แต่ก็เราใส่ปุ๋ยคอกแล้วด้วยนะ
ต้องอาศัยปุ๋ยคอกเหมือนกัน
อ่าปุ๋ยคอกเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าปุ๋ยทางน้ำจะดีเสมอไป
เออ ใส่ปุ๋ยคอกด้วย
อ๋อ
มันก็รองพื้นด้วยปุ๋ยคอก
ครับผม อ๋อ นี่คือปุ๋ยคอกเนาะ
เออ
อันนี้คือกะหล่ำอะไรครับคุณป้า
กระหล่ำห่อ
กะหล่ำห่อ
เออ
ปลูกยังไงถึงได้สวยขนาดนี้ครับ
ก็มันห่างไง มาไปดูแปลงที่ยายปลูกทีนะ
เป็นยังไงครับ
ผลสุดท้ายมันเป็นยังไงรู้ไหม
อืม
โอ้ยบทเรียนอย่างดีเลย
บทเรียนอย่างดีเลย
เนี่ยเพราะความว่าอยากได้เยอะเนี่ยไปดูแปลงนั้น
ครับผม เพราะว่าอยากได้เยอะ
แดดมันส่อง แดดมันส่องไม่ถึง
<laughs> ครับผม
แล้วทีนี้ หนอนมันจะเข้าไปกินเยอะ
อ๋อ
นี่ไง ไอตอนแรกมันขึ้นมาโอ้ยมันงามมากเลย
ครับผม
ทีนี้ แดดมันส่องไม่ถึงไงหนอนมันมาแอบกินอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะห่อให้พี่ไหม
อ๋อ ครับผม
เออมันจะห่อให้ยายไหมยายต้องมาเลาะใบที่มันอันนั้นออก ให้ใบมันให้แดดมันส่องถึงข้างล่าง
คือตอนนี้เราเจอปัญหาคือถี่เกินไป
ที่เกินไป
พอถี่เกินไปปุ๊บนี่
เออ
อย่างนี้เลย
มันเน่าเออ
แมลงเข้ามาเจาะที่ใบได้
เออพวกกระหลำห่อเงี้ย
ครับผม
ถ้าใครไม่รู้นะอยากได้เยอะๆเหมือนยายนะ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย ต้องปลูกห่างๆแบบนั้น
อ๋อ นี่ผู้ชมครับ รูเต็มเลยเนาะ
จ้ารู้เต็มเลยหนอน หนอนนั่นเนี่ยฝีมือของหนอน
อ๋อ
ไม่ได้ฉีดยากะว่าจะไม่ฉีดยาแล้วตัวนั้นไม่ฉีดยาแต่มันอยู่มันห่างๆใช่ไหม
ครับผม
มันก็ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
เออ สุดท้ายเนี่ย <laughs> แต่ไม่เหมือนกระหลำดอกนะกระหลำดอกถีไม่เป็นไร เพราะว่ากระหลำดอกเนี่ย
อ๋อ
แมลงมันไม่ชอบกินใบมันมั้งไม่รู้ยังไงอ่ะ
ครับผม
มันต่างกันจากกระหลำห่อเนี่ยกระหลำห่อเนี่ยหนอนชอบชอบ <laughs> โดนทันทีเลยเนี่ยเป็นรูพรุนเลย
คือกะหล่ำห่อนี่โดนทันทีเลย อ๋อ แสดงว่าจากนี้ไปจะปลูกให้ห่างๆ
ผล
ไม่อยากได้เยอะแล้ว
<laughs> ไม่อยากได้เยอะ
ไม่อยากโลภแล้วอ๋อ
ไม่อยากโลภ
อันนี้ใช้ขี้วัว
เออคิดว่า
แต่ว่าสวยมากเลยนะครับนี่ โอ้
พี่เคยลองมาแล้ว ตอนแรกที่ไม่ไม่ฉีด ไม่ได้กินเลยมันจะเป็นใบอย่างนี้ไหนล่ะ
ใบที่เราไม่ฉีดเลยใช่ไหมครับ
เออนี่ต้นที่เราไม่ฉีดเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม ใบมันจะเหี่ยวเลย
มันจะเหี่ยว
หงิกเลย
นี่
อ๋อ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับผม
พี่ต้องตัดใบทิ้งใบแก่ๆเงี้ยเนี่ยเนี่ยใบเหลืองๆเงี้ยตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายแล้วมันก็
อ๋อ เหมือนใบมันขึ้นราเนาะ
เออเหมือนใบมันขึ้นรา
ใบมันไหม้เนาะ
ไม่ใช่อันนี้จริงแล้วมันเป็นเพลี้ยสีน้ำขาวสีขาวๆอ่ะ
อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ
เออมันจะเป็นข้างหลังใบอ่ะอันนี้พี่ยายตัดทิ้งหมดแล้วที่มันเป็นเพลี้ยไม่ต้องไปเสียดายมันหรอกเดี๋ยวมันแตกยอดมาใหม่
อืม ครับผม อืมแต่ว่าตัวที่เราฉีด
ตัวที่ฉีดมันจะเป็นอย่าให้ใบมันเยอะนะต้องตัดไม่มันจะเป็นที่อยู่อาศัยของพวกหนอนพวกเพลี้ยเนี่ย
ทำไมเหรอครับ
เออถ้าใบมันเยอะเนี่ยใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อ เราควรที่จะตัดทิ้ง
ตัดทิ้งตัดทิ้งเลยให้มันโล่งๆให้ไปแดดมันส่องถึงอ่ะ
ครับผม โอ้ แสดงว่าตอนนี้เข้าใจธรรมชาติเยอะละ พยายามที่จะให้แสงแดดโดนต้นไม้เยอะ
<laughs>
ไม่เฉาตายเหรอครับ
ไม่เฉาตายไม่เฉาไม่เฉา
อืม
แล้วมะเขือเนี่ยอย่าปลูกที่เดิมๆนะ
ทำไมเหรอครับ
มันจะเป็นอาการนอกใบ
อ๋อมีอย่างนั้นด้วย
ใช่ มันจะเป็นเชื้อรามันชอบอยู่ใต้ใต้ใต้เนี่ยเราต้องเปลี่ยนที่ปลูกเรื่อยๆไอตัว
อ๋อ
ไอตัวเนี้ยน่ะมันเป็นต้นเดิมนะเห็นไหมมันจะเป็นโรคเนี่ยเนี่ยต้นเดิม
ครับผม
ต้นปีที่แล้วยายไม่ได้ไม่ได้ถอนทิ้งใช่ไหม
อ่า
ยายทิ้งไว้ดูสักปีนี้ว่าจะทิ้งไว้ดูมันจะเป็นยังไงผลสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
คือ
เพลี้ยหนอน
ครับผม แล้วก็น็อกใบ
โรค นอกใบ
อ๋อ
ใบมันจะออกหงิก
ครับผม
แต่อันนี้ปลูกที่ใหม่ที่ใหม่ไม่ได้ปลูกที่เดิม
ครับผม มีหน้าหลักเกษตรเขาถึงให้ทำหมุนเวียนเนาะ
ใช่
อย่าปลูกอะไรซ้ำๆซากๆเนาะ
<laughs> อย่าปลูกซ้ำที่เดิม
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ก็สลับหมดแล้ว
สลับหมดเลย
ครับผม เห็นว่าคุณป้าขายวัวทิ้งหมดละ
เออขายทิ้งหมดเลย
กี่ตัวครับคุณป้า
ห้าตัว
ห้าตัว
ใช่
สอบถามนิดนึง ได้เงินเท่าไหร่
ห้าตัวเหรอเดี๋ยวนะอันนั้นหมื่นเจ็ดกับหมื่นเอ็ดได้สองหมื่นแปดตลกไหม
สฮะ
ห้าตัวได้สองหมื่นแปด
ขายวัวห้าตัวได้เงินสองหมื่นแปดพันบาท
ใช่
ตัวเมียกี่ตัวครับ
ตัวตัวเมียมีแม่มันสองตัวแล้วก็ลูกมันสาม
ครับผม
ไอ้ลูกลูกลูกสาวไอ้ไอ้ตัวสาวตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ลูกเล็กสองตัว
ครับ
เออลูกเล็กห้าเดือนกับลูกเล็กสองเดือนนั่นแหละ
อืม
ได้สองหมื่นแปดจริงๆไม่อยากขายหรอกเสียดาย
ครับ
นอนไม่หลับสองสามวันขายวัวทิ้ง
อืม ทำไมถึงว่านอนไม่หลับครับ
<laughs> คิดถึงมัน <laughs> คนเคยเลี้ยงอ่ะคนเคยเลี้ยงวัวแล้วไม่ได้เลี้ยงวัวแต่มันจำเป็นมันไม่มีคนช่วยเวลาไม่สบายเนี่ยเราวิ่งไปวิ่งมาโรงพยาบาลคนเดียวก็เลยว่าก็ขายทิ้งไปเถอะถ้าวันไหนเรามีค่อยเลี้ยงใหม่
อ๋อ อืม ครับผม
ถ้าแฟนกลับมาอยู่บ้านเออมีคนดูให้เราให้เลี้ยงใหม่อันนี้เลี้ยงเป็ดน้อย
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ก็คือเข้าใจแล้วว่าเราไม่มีเวลาจริงๆ
<laughs> ไม่มีเวลา
คือคนที่จะเลี้ยงวัวได้ต้อง ต้องมีเวลาเนาะ
<laughs> ใช่
ต้องดูแลมันได้เนาะแต่ป้าบอกว่าไม่มีเวลา
ใช่
คนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็เลี้ยงคนเดียวด้วย
เลี้ยงคนเดียวด้วยไปอยู่กับคนเลี้ยงคนแก่เนาะเวลาเขาไม่สบายเราไม่มีคนดู
อืม ครับผม
เออพี่ก็วิ่งไปวิ่งมาระหว่างบ้านกับโรงพยาบาล
อืม
มันไม่มีคนดูวัวให้
สองหมื่นแปดนี่ ราคานี่ โอ้โห ใจหายเลยนะ
หาย
วัวห้าตัวเนาะ
หาย
ได้เงินสองหมื่นแปด อืม แต่เชื่อว่า ผมว่าอนาคต พี่นี่ยังไงก็เลี้ยงต่อนะ ผมเชื่อนะ
เลี้ยง
อืม อันนี้คือต้นฟักทอง
อ่ะ
ทำไมต้องใส่ขวดนมอย่างนี้ครับ
<laughs> มันปักทิ้งไว้เฉยๆ
อ๋อปักทิ้งไว้เฉยๆ ผมคิดว่ามีกุศโลบาย อืม แต่ว่าผมเชื่อเนาะ ผักสวยมากเลยนะ เห็นแล้วชื่นใจเลยนะครับ อืม มีพริก มีทุกอย่างเลย คิดว่าสร้างรายได้ได้ไหมครับนี่
ได้สิ สองสามวันพี่เก็บขายทีนึง เนี่ยมะเขือฟัก ฟักมะเขือ มะเขือเริ่มมีลูกแล้ว
ครับผม
พี่จะเก็บไปขาย ก็
มี
ขายพริกขายมะเขือ พริกยังไม่ออกหรอกตอนนี้แตงหมดแล้วแตงกับถั่วหมดแล้วหมดรุ่นแล้วจะโละทิ้ง
แตงกับถั่วหมดแล้ว
อ่าจะโละ
อ๋อ แปลงตรงนี้ปลูกข้าวโพดเมื่อกี้
ฟัก อ่าปลูก
ได้กี่บาทครับตรงนี้
ตรงเนี้ย มันมีไม่กี่ต้นเองมันห่างๆ
อืม
ได้สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทเนาะ
มันมีอยู่ประมาณสามสิบต้น
สามสิบต้น
<laughs>
ถั่วเรานี้แหละครับ
ถั่วนี่ละถั่วปีนี้ไม่งามเลยไม่ได้ราคาแต่ปลูก
อืม ไม่ได้ราคา
ปลูกอะ ถ้าบอกว่าไม่ฉีดยานี่มันจะเป็นสภาพนี้
อืม
ไม่ได้กินหรอก
ไม่ได้กินจริงๆเนาะ
ไม่ได้กินจริงๆไม่หมดเลยเพี้ยลงแต่พวกหนอนพวกอะไรไม่ได้หรอก
ใบเบ้ยไหม้หมดเลยเนาะเพลี้ยลงหมดเลย ครับผม แต่ว่าสังเกตเห็นเนาะ มีดอกดาวเรืองอยู่ตามผักต่างๆเนาะ อันนี้ก็คือเก็บไว้ไล่แมลง ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
<laughs> ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไล่เต่าทองได้
ได้ได้เต่าทองแต่พวกอื่นไม่ได้
ครับผม อันนี้ก็พยายามใช้ธรรมชาติแล้วเนาะ รักษาตัวเองแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่เนาะอืม
<laughs> สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
แต่ว่าผักงามมากเลยนะครับนี่
งามมาก
ใช้ปุ๋ยยังไงบ้างครับ
ใช้ก็ขี้วัวนะ
ขี้วัว
เออ แล้วก็ขี้วัวแล้วก็จะใส่ฟางกลบกลบใช้ฟางเยอะนะเนี่ยข้าวโพดพวกนี้เดี๋ยว พอมันโตอีกหน่อยก็จะใช้ฟางกลบมันเลย
ทำไมต้องเอาฟางกบครับ
คือรักษาความชื้นไง รักษาความชื้นของเนี่ย ต้นข้าวโพดอีกอย่างนะ ฟางเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปใช่ไหม
ครับผม
มันก็เราเอาฟางใส่แล้วเอาปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยยูเรียมันจะช่วยย่อยฟาง
อ
ให้ไปกลายืเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปอีกรอบหนึ่ง
ม ครับผม
ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
นั่นแหละ ต้องใช้ฟางนั่นนะเห็นไหมพวก
อืม
ต้นกล้วยเนี่ย เนี่ยไม่ถึงปีเลยเนี่ยใช้ฟาง
สวย สวยมากๆเนาะ
คลุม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 ไว้
ครับผม
ไอ้พวกตะข่าตะไคร้เนี่ยก็จะใช้ฟางคลุมมัน
คือถ้าเกิดว่าปลูกผักแต่ถ้าเอาฟางคลุมดีมาก
ดี
อ๋อ
แต่ต้องไม่ใช่คลุมได้เลยตั้งแต่เล็กๆนะต้องรอระยะเวลาให้ต้นมันโตก่อน
หมอถ้าเล็กๆคลุมนี่ไม่เกิดแน่นอน
ไม่เกิดไม่เกิด
อ๋อ
อันนี้มันนี่ประมาณนะเดือนมันงอกมกราวันที่สิบ
ครับผม
อันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะนี่ก็ได้สิบกว่าวันเนาะ
อืม
ประมาณยี่สิบวันหรือสามสิบวันเองเราค่อยคลุมมัน
ครับผม เห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการปลูกพืชผักเลยเพราะอะไรครับ
ใช่ใช่ มันเป็นหน้าหนาวไงผักมันเจริญเติบโตดีพวกผักกินใบ
อ๋อ
ถ้าถ้าพ้นเมษาไปแล้วก็อย่าไปปลูกมันมันร้อนแดดมันร้อน
สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหว
อืม
จะปลูกพวกนี้ได้อยู่พวกนี้ได้อยู่
ทำไมเหรอครับ
เพราะว่าพวกนี้มันทนแดดทนกับแดด
ผักอะไรบ้างที่ทนแดดครับ
พวกฟักพวกข้าวโพดแล้วก็มะเขือ
ครับผม
แล้วก็คะน้าก็สู้แดดได้ดีเหมือนกันนะ
ครับผม
คะน้าน่าจะปลูกได้เกือบทุกฤดูเลย
อืม
คะน้ากวางตุ้งผักกับประกาศขาวน่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้มันสู้แดดไม่ได้
ครับผม ครับผม แสดงว่าของทุกอย่างในสวนเนี่ย
ขายได้
ขายได้หมดเลย
ขายได้หมดไม่พอขายหรอก
อืม แล้วกะหล่ำอีกกี่วันมันถึงจะห่อได้เต็มครับเนี่ย
<laughs> ก็ยังไม่รู้อยู่นะกระหล่ำเนี่ยมันก็เริ่มห่อแล้วเนี่ย
เพิ่งปลูกเหรอครับหรือว่าไง
ปลูกนานแล้วกระหล่ำมันใช้เวลาประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบวันนะ
อืม ครับผม
ถึงจะได้ผล
อืม
ใช้เวลานานหน่อย
แล้วใบที่มันไม่ห่อนี่เอาไปทานได้ไหมครับ
ไม่ได้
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 อ๋อ
ถ้าเราตัดไอ้นี่มามันจะแตกแขนงแล้วค่อยกินแขนงมันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ มีแขนงด้วย
ใช่
แขนงนี่ก็ราคาดีนะ
แขนงอ่ะ ใช่อร่อยนะแขนง
ครับผม มีแขนงขายบ้างยังครับตอนนี้
<laughs> ยังเลย
อ๋อ
พี่ไม่พี่ไม่ได้เอาแขนงไว้กินเลยจะโละมันออกแล้วก็จะปลูกใหม่
สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณป้าฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะทำเกษตรแบบเนี้ย ต้องทำยังไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
มันยังไงล่ะมันอยู่ที่ใจรักนะถ้าคนไม่รักอะทำไม่ได้มันเหนื่อย
อืม
แทบไม่มีเวลาหยุด <laughs>
เนี่ยเหรอครับ
ใช่
อืม
ไม่พี่ไม่ใช่ว่าพี่จะอยู่ในสวนอย่างเดียวนะสองวันสามวันพี่ก็ไปขายของไงขายพวกผักพวกนี้แหละ
ครับผม
พี่จะซื้อหลายๆอย่างก็เอาผักในสวนออกไปขายด้วย
อ๋อ
ไปครั้งหนึ่งก็ก็ได้พอใช้อยู่